มีเทวดาอยู่สององค์นะครับที่อยู่บนสวงสวรรค์องค์หนึ่งเป็นเทวดาเล็ก เรียกว่าเป็นเทวดาเด็กเนาะแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นเทวดาผู้ใหญ่นะครับทั้งสองอยู่บนสวรรค์แต่ก็ได้มองมาบนโลกมนุษย์ก็ได้เห็นภาพที่โลกมนุษย์บน คฤหาสน์สวยงามมีห้องพักสวยงามของเศรษฐีคนหนึ่งก็เลยอยากลงมาเที่ยวมนุษย์แล้วก็ได้ปลอมตัวลงมา จนมาเที่ยวในโลกมนุษย์จนเย็นนะครับก็ไปขอพักอาศัยอยู่บ้านเศรษฐี ซึ่งเมื่อเศรษฐีเห็นเป็นชายชราสองคนก็รู้สึกไม่อยากจะต้อนรับก็เลยพูดกับเทวดาทั้งสองว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีห้องพักให้ท่านพักหรอกถ้าจะมีอ่ะก็เป็นเพียงห้องใต้ดินถ้าท่านจะพักก็ไปพักที่ห้องใต้ดินเทวดาทั้งสองก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงก็เลยเข้าไปพักห้องใต้ดินซึ่งก็เป็นห้องพักที่แออัดที่อับมากนะครับเป็นห้องพักแคบๆอับชื้นซึ่งมีรอยแตกของของปูนนะกำลังจะถล่มลงมาแล้วแหละแล้วก็อับชื้นแล้วก็มีเตียงเก่าๆเมื่อไปพักสักครู่หนึ่งก็มี คนเอาอาหารมาให้ซึ่งก็เป็นอาหารที่ไม่ได้ดีเลยไม่ได้จัดให้เลยกลายเป็นอาหารที่เป็นเศษอาหารที่เขากินแล้วเนี่ยก็เอามาให้เทวดาทั้งสอง เทวดาตัวเล็กอ่ะเมื่อเมื่อรู้อย่างนี้ก็เลยคิดในใจว่าโธ่เอ้ยไอ้เทวดาไอ้เศรษฐีขี้งกไอ้เศรษฐีขี้เหนียวไอ้คนไร้น้ำใจ ไม่น่ามาพักกับมันเลยนะก็พูดได้เท่านี้สักครู่ก็หลับผล็อยลงไป แต่แล้วเมื่อหลับไปตื่นขึ้นมากลางดึกเทวดาตัวเล็กนะครับก็เห็นเทวดาใหญ่นะครับทำการโบกปูนนะครับเพื่อซ่อมผนัง ห้องใต้ดินนะครับที่มันเป็นรอยแตกอยู่เนี่ยให้มันดูแข็งแรงทนทานมันจะได้ไม่ถล่มกลับมา เทวดา เด็กก็เลยบอกถามเทวดาผู้ใหญ่ว่าท่านไปช่วยมันทำไมมันเป็นคนไร้น้ำใจมันเป็นคนขี้งกเป็นคนขี้เหนียวคนแบบนี้ไม่น่าช่วยเหลือเลยเทวดาใหญ่ก็บอกว่าไม่ได้บอกอะไรก็ยิ้มเฉยๆเช้าวันต่อมาทั้งสองก็เดินทางออกจากคฤหาสน์ของเศรษฐีแล้วก็ไปเที่ยวจนถึงค่ำก็ไปขอพักบ้านชายชรา ที่ยากจนคนหนึ่งซึ่งยากจนมาก ทั้งบ้านเขามีเพียงกระต๊อบหลังเดียวซึ่งสามารถพอจะนอนได้สองคนแล้วก็กองฟางหนึ่งกองแล้วก็วัวอีกหนึ่งตัวสำหรับเป็นเครื่องมือในการหาเลี้ยงชีพของ ชายชรายากจนคนนั้นแต่เมื่อชายชรายากจนคนนั้นเห็นเทวดาทั้งสองอยู่ในภาพชายชราก็รู้สึกว่า ไปยินดีต้อนรับแล้วก็บอกว่าท่านสองสองมาคงจะเหนื่อยขึ้นไปพักบนกระต๊อบข้าเถอะกระต๊อบข้าน่ะยังมีที่หลบฝนพอที่จะช่วยท่านนอนหลับได้สบายส่วนข้าไม่เป็นไรข้าจะไปนอนที่กองฟางกับวัว ส่วนอาหารข้าจะมีอยู่เป็นหมั่นโถอยู่สองก้อนนะท่านก็แบ่งกันกินคนละก้อนเถอะนะข้ากินแล้วทั้งทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้กิน และคืนวันนั้นก็เป็นคืนวันที่ฝนตกอย่างรุนแรงมาก แล้วตกดึกมาฟ้าก็ผ่าเปรี้ยง ลงมาบริเวณบ้านของชายคนยากจน ตื่นเช้าขึ้นมาเทวดาน้อยก็เห็นว่า ฟ้าที่ผ่าเมื่อคืนนั้นได้ผ่าวัวซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวของชายชรายากจน ก็เกิดความสงสารแล้วก็โกรธเทวดาใหญ่มากก็เลยพูดกับเทวดาใหญ่ว่าทำไมท่านไม่ช่วยปกป้องวัวของ ชายยากจนล่ะทั้งทั้งที่ทีไอเศรษฐีขี้งกเศรษฐีขี้เหนียวไร้น้ำใจท่านยังไปช่วยมันซ่อมบ้านให้แข็งแรงแต่ทีคนที่มีน้ำใจท่านกลับไม่ช่วยเทวดาใหญ่ก็ไม่พูดอะไรแล้วทั้งสองก็กลับไปขึ้นบนสวรรค์เทวดาตัวน้อยนั้นก็ยังคาใจอยู่ก็ไปหยิบแฟ้มประวัติของไอเศรษฐีขึ้นมาดูเพื่ออ่านแล้วก็จงรู้แล้วจึงได้รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอเศรษฐีขี้เหนียวนั้นอ่ะ มันเป็นมหาเศรษฐีได้มาเพราะว่า ทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษของมันสร้างมา และวันนั้นวันที่ไปขอพักนั้นน่ะก็จะเป็นวันที่บรรพบุรุษของมันที่ซ่อนสมบัติไว้อยู่ในห้องใต้ดินเนี่ยกำลังจะถล่มลงมาให้มันมีเงินมากมายมหาศาล แต่เทวดาตัวใหญ่ก็ได้ไปซ่อมปูนเพื่อให้มันแข็งแรงเพื่อไม่ให้มันถล่มลงมาไอ้เศรษฐีคนนั้นมันจะไม่ได้ สมบัติที่บรรพบุรุษมันส่งมามอบให้มันมานะครับ แล้วก็ไปเปิดประวัติของ ชายยากจน ปรากฏว่าคืนนั้น วันที่ฟ้าผ่านั่นนะมันจะต้อง จะต้องผ่า ฟ้าจะต้องผ่ามาที่ชายชราที่กระต๊อบของชายชราเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาต้องหมดอายุไข แต่เทวดาใหญ่ก็ได้ช่วยไม่ให้ฟ้าน่ะผ่ามาที่ กระต๊อบ ของชายชรายากจนก็เลยให้ไปผ่าที่วัว ทำให้ชายชรายากจนตอนนั้นนะไม่ต้องเสียชีวิตและไม่หมดอายุไขและยังมีอายุไขอยู่บนโลกมนุษย์ต่อได้ถึงยี่สิบปี แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง ท่านฟังนิทานเรื่องนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไร ท่านรู้สึกใช่ไหมครับว่า คนเราอ่ะเหมือนว่า ถ้าเราทำดีก็ต้องได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี แต่บางทีมันมองไม่เห็นคนที่ทำไม่ดี อย่างเช่น เศรษฐีแม้ก็จะไม่มีน้ำใจแต่สุดท้ายเรายังมองเห็นว่ามันก็ยัง ยังมีความสุขอยู่ดีเลยไม่เห็นมันทุกข์อะไรเลยแต่จริงๆแล้วแทนที่มันจะได้ทรัพย์สมบัติมหาศาลมันกลับไม่ได้เพราะมันทำไม่ดี ขณะเดียวกันชายชรายากจนนั้นที่เรามองดูว่าเขาอุตส่าห์ทำดีมีน้ำใจแต่เขายังโดน โชคร้ายนะครับมาฟ้ามาผ่าวัวที่มีสมบัติตัวเดียวเขาเราดูแล้วเหมือนว่าเขาอ่ะจะถูกซ้ำเติมแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาได้มีชีวิตต่ออีกยี่สิบปีบนโลกนี้ เหมือนกับชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ถ้าหากบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเราแล้วเราดันไปไม่ถูกชะตาเขาไปต่อว่าไปดุเขา ทั้งทั้งที่คนคนนั้นน่ะบางทีอาจจะเป็นคนที่จะนำมาซึ่งโชคลาภมากมายมหาศาลมาให้เราในอนาคตแต่เราก็ดันไปไล่เขาไปดุเขาไปว่าเขา ในขณะเดียวกันถ้าหากว่า มันมีคนหนึ่งนะครับที่เหมือนว่าเรากำลังจะเดินทางหรืออะไรแล้วแต่แล้วเราเกิดมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากคนอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยเราเหมือนรู้สึกว่าเราซวยเรา แย่เราไม่ดีแต่ในความเป็นจริงแล้วการที่เรา ดูมีอุบัติเหตุตรงนั้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะช่วยชีวิตเราถ้าเราปล่อยเราไปไม่เจออุบัติเหตุเราอาจจะเจออุบัติเหตุที่มันใหญ่ขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้เพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจนะครับว่าทำดีต้องได้ดี ทำไม่ดีย่อมได้ไม่ดีแล้วก็ขอให้รู้ว่าผลลัพธ์ของการกระทำเนี่ยมันก็คือ การกระทำในวันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตขอให้เชื่อมั่นว่าทำดีย่อมได้ดีทำไม่ทำชั่วย่อมได้ชั่วสวัสดีครับผมครูแป๊ะโคราช